เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีดเทพสัตรานะครับของครูบาอาจารย์นะครับนะโดยเฉพาะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้หรือจะเป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับนะ และจะเป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่วางให้ท่านได้รับชมก็ มีหลากหลายด้วยกันนะครับนะ จริงๆพูดถึงเครื่องรางนะครับนะโดยเฉพาะของหลวงพ่อเดิมนั้น ผมก็ได้เก็บและก็ได้สะสมเอาไว้นะครับนะก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านมีดหมอนะครับนะ พูดถึงมีดหมอเนี่ยผมก็จะมีมีดหมอตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะ อของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็จะ เป็นผู้หนึ่งที่ว่าได้รวบรวมได้สะสมเอาไว้นะครับนะ เรียกว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีมากกว่านะครับมีมากกว่าหลวงพ่ออื่นๆนะ นอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ ผ้ายันนะครับนะผ้ารอยเท้าของท่านแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเสื้อยันนะ และจะเป็นรูปหล่อนะครับนะต่างๆโดยเฉพาะรูปหล่อ กุพนมลอกนะครับนะ ที่ผมก็ได้รวบรวมนะเอาไว้ก็พอสมควรนะครับนะ เป็นนั้นว่าก็คือพูดถึงเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะนะครับก็จะมีทุกทุกทุกอย่างนะต้องบอกว่ามีทุกอย่างนะ แต่ที่มีมากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของมีดหมอนะครับนะ มีมีดหมอนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ ไม่ได้คิดจะแบ่งปันนะครับนะก็เนื่องจากว่าตอนที่เก็บและสะสมนะอายุยังน้อยนะ อ่านะครับอายุยังน้อยแต่พอ อายุมากขึ้นก็อยากจะ ได้นำเอาเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะที่ผมมีอยู่มาทำการเผยแพร่นะ อ่าอย่างน้อยๆนะครับก็ได้มาให้ทุกท่านได้เห็นนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของท่านหรือมีดยุคกลางนะครับและมีดยุคปลายของท่านก็ดีนะ อ่าก็จะ ผมเองก็อยากจะนำเอามาทำการเผยแพร่นะครับนะต้องการที่จะ มาเป็นสื่อกลางนะครับนะ ให้ นักสะสมนะครับนะคนที่กำลังมองหา มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหรือจะเป็น เสื้อยันนะครับผ้ารอยเท้าต่างๆนะแม้กระทั่งรูปหล่อนะก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะ เอาล่ะนะครับก็มีดส่วนหนึ่งที่วางนะครับนะก็ให้ท่านได้รับชมไปด้วยแต่ที่จะมาเปิดนะครับนะให้ท่านได้รับชมนะ อ่าจริงๆจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับเดี๋ยวพูดแล้วก็ขออนุญาตเลยนะครับนะ หยิบเล่มนี้ขึ้นมานะอ่าเป็นมีดนะครับเป็นมีดขนาดพกพานะ อ่าเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสักสามนิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็ หกเจ็ด นิ้วประมาณนี้นะ อ่านะครับนะเป็นมีด อ่า ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะอ่าเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ อ่านี่นะครับก็ แหมก็จะเป็นรัดด้วย หวายนะครับนะแล้วก็จะมีเชือกอยู่ตรงปลายนะ อ่านะครับนะของมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าก็วันนี้นะครับจะมา เปิดให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่ารวมด้ามฝักนะครับนะอยู่ที่ ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับนะหกเจ็ดนิ้วนะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ ซูมนะครับนะขยายให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะ หวายก็จะเป็นหวายที่เก่ามากนะครับนะเป็นหวายที่เก่ามากนี่นะ อ่านี่นะครับเป็น นะ อ่านะครับก็ อ่า นี่นะครับลองชมดูนะ อ่านะครับนะเอาล่ะนะครับก็คือในมีดหนึ่งเล่มนี้ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่ อ่าสามส่วนใหญ่ๆนะครับนะส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับนะสองก็จะเป็นด้ามและสามนั่นก็จะเป็นใบนะ อ่านี่นะครับก็ลองชมดูนะครับนะ อ่าเป็นมีดที่ อ่า ใบ นะครับนะเป็นไซส์พกพาต้องบอกว่าเป็นไซส์พกพานะ อ่านี่นะครับเรียกว่าเป็นมีดขนาดจิ๋วแต่ก็เต็มไปด้วย อ่าอักขระนะครับนะเต็มไปด้วยอักขระนี่นะ อ่ากับก็ นะ อ่าก็ดูแล้วนะครับก็จะ อ่าต่อคำว่าอาสังวิสุโรปุสะผู้พระนะเป็น อ่ามีด นะครับก็คือของหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพของเรานะครับนะ อ่านี่ก็ มีความปราณีตมีความงดงามมากเลยนะครับนะเป็นไซส์ที่ ผู้คนนิยมนะผู้คนหาค่อนข้างที่จะมากนะครับมีดแบบนี้นะ อ่าเป็นนะครับนะ ดูแล้วนะครับจะตอกไว้ ทั้งสองด้านเลยนะครับนะ นะทั้งสองด้านเลยนะ นะครับนะจะตอกนี่นะครับตอกไว้ทั้งสองด้านเลยนะ นะ <coughs> ครับเราเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับนะก่อนที่เราจะ อ ลองไปดูอักขระนะครับต่างๆแล้วก็ลองมาศึกษานะครับนะความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับนะ อของมีดเล่มนี้ดูนะ อ่านี่ครับก็ เรียกว่า มีความปราณีตมีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ ต่อรอยสนิมนะครับนะผมพยายามจะ ซูมให้ท่านอ่านให้ท่านเห็นรายละเอียดนะครับนะ อลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูนะ หากดูแล้วนะครับนะท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็สามารถที่จะ โทรเข้ามานะครับนะติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะ นะครับนะ นี่ก็นะ นี่เรียกว่านะครับนะ ด้านหน้าจะตอกคำว่านะครับนะโมพุทธายะเอาไว้นะ อ่าแล้วก็จะตอก อ่าเขาเรียกว่า นามาพทะนะครับนะนะมะพะทะนะก็คือเป็นธาตุสี่นะ อ่าส่วนด้านหน้าจะตอกฝั่งนี้จะตอกคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะแล้วก็เติม ต่อด้วยนะมะพะทะนะ พูดถึงนะมะพะทะนี่นะครับก็จะเป็น <coughs> นะโมพุทธายะนี่คือ ยันของพระเจ้าห้าพระองค์นะ อ่านะครับนะ พระเจ้าห้าพระองค์ก็ เป็นที่ทราบกันดีนะครับนะ หรือว่าบางท่านก็ยังไม่ทราบนะ นะครับนะพระพุทธเจ้าองค์แรกก็จะเป็น พระ กุกุสันโธนะครับนะ นะครับนะ องค์ที่สองก็จะเป็น โกนาคมนะครับนะส่วนองค์ที่สามก็จะเป็นกัสสปะนะองค์ที่สี่ก็พระโคดมของเรานะครับนะส่วนองค์ที่ห้าก็ เรียกว่ายัง ไม่อุบัตินะครับขึ้นมานะครับนะเขาเรียกว่าเป็นพระยศ ศรียเมตไตรนะ นะครับนะก็จะ นี่นะครับนะ นี่คือคำว่านะโมพุทธายะหรือว่าพระคาถา พระเจ้าห้าพระองค์นะ ส่วนคำว่านะมะพะทะนะครับอยู่ด้านหลังนะ คำว่านะมะพะทะอยู่ด้านหลังก็จะเป็นธาตุสี่นะ นะครับเป็นธาตุสี่นะ ก็คือตัวนะนี่หมายถึงธาตุน้ำนะครับนะหมายถึงธาตุน้ำนะ พุทธคุณก็จะอยู่ในเรื่องของ มหาเสน่ห์มหาเมตตานะครับนะเมตตามหานิยมนะ นะครับนะ ตัวธาตุน้ำนะครับนะ ส่วนมะนี่จะเป็นธาตุดินนะครับนะเป็นธาตุดินก็ ดินนี่มีความหนักแน่นนะครับนะก็หมายความว่า ใช้ทางด้านในเรื่องของ อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะ อ่านะครับนะส่วนตัว พระนะครับส่วนตัวพระนี่ก็จะเป็นธาตุไฟนะ ธาตุไฟก็จะร้อนนะครับนะก็จะไปกำจัดในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะแม้กระทั่งพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าก็จะ ใช้ทางด้านนู้นนะครับนะ รายละเอียดมีเยอะแยะมากมายนะครับนะก็เรียกว่า คำว่านะพัทธะนี่ก็คือเป็นธาตุสี่ที่ไปเสริมความเข้มขลังนะครับต่างๆนะ ส่วนนะครับนะตัว พระนะครับนะ นามาพัทะนะครับก็ตัวท้านี่จะเป็นธาตุลมนะ เป็นกำบังนะครับเป็นล่องหนนะก็เรื่องในเรื่องของใช้ทางด้านของเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะ นะครับนะต่อ อยู่ในที่คับขันนะครับก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าทำให้เรานั้นก็คือหลุดพ้นนะครับในเรื่องของทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยได้นะอันนี้เขาเรียกว่าธาตุทั้งสี่นะครับนะคำว่านามาพัทะนี่คือธาตุสี่นะ อ่าก็ มาขยายความนะครับนะให้ได้ หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบนะครับนะอย่างนี้นะ อ่านี่แหละครับก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เป็นเรียกว่าที่อยู่ในใบเล่มนี้ถือว่าเป็นครอบจักรวาลนะครับนะเป็นครอบจักรวาลนะมีดเล่มนี้เขาเรียกเป็นมีดที่ เล็กพริกขี้หนูนะครับนะจิ๋วแต่แจ๋วนะเป็นมีดที่หาพบเจอกันได้ยากต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ อ่าทีนี้ก็มาดูในส่วนของกันนะครับนะกันมีดนี่ก็ ดูแล้วเป็นโลหะธรรมดานะครับนะเป็น มีดหลวงพ่อเดิมในยุคต้นๆที่ท่านได้สร้างเอาไว้นะเป็นศิลปะชาวบ้านนะครับเป็นช่างชาวบ้านนะ ที่สำคัญมีดในยุคต้นๆนะรูปแบบนะครับไม่มี ที่แน่นอนนะ ไม่มีรูปแบบที่เป็นมาตรฐานนะครับนะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ตีขึ้นมาก็เมื่อตีแล้วก็จะ เอามาถวายหลวงพ่อนะครับนะให้หลวงพ่อได้ทำการปลุกเสกนะให้ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลยนะ อ่านะครับนะ อาการนี้เป็นจุด E เขาเรียกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาของท่านนะ เกศาของหลวงพ่อนะครับเราจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะแล้วก็ผงอาติเจนะต่างๆก็ จะถูกบรรจุไว้นะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างที่ ท่านเห็นอยู่นะครับนะตรงนี้นะ อ่านี่นะครับ <coughs> ตรงกันนะ อ่านี่นะครับก็เรียกว่า บรรจุนะครับนะเป็น ส่วนด้ามก็จะเป็นในเขาเรียกว่าเชือกนะครับนะ อ่ารัดไว้อยู่นะรัดไว้อยู่นะครับนะแล้วก็จะเป็นด้ามที่ ไม้นะครับนะก็มีความเก่ามีความปราณีตมีความ เข้มขลังนะครับนะ อ่านะพอมีทุกเล่มนั้นนะครับก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะคนที่บอกว่าดีอยากให้ท่านผู้ชมดีกว่านะ อ่าคงจะไม่ใช่คนพูดนะครับคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนก็ได้นะ อ่าแต่พูดแล้วของไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะอันนี้ก็ อ่าเรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ อ่านี่นะครับนะดูความเข้มขลังดูความ ปราณีตนะครับนะ นี้เรามาดูนะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็มาดูคำว่านะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับตรงนี้ก็จะตอกคำว่าอาสังวิสุโรนะปูสัพพุพะนะ เป็น เขาเรียกว่าอักขระทั้งหมดก็คือเก้าตัวนะครับนะก็คือเก้าตัวนี่นะ นะก็ เป็นพุทธคุณเก้านะครับเป็นพุทธคุณเก้าก็เป็น เขาเรียกว่าพระคาถาที่ครอบจักรวาลนะ ใช้ทางด้านนะครับนะก็คือ เขาเรียกว่า ช่วยขจัดนะครับนะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะ ก็คือบทพระคาถาบทนี้นะครับนะเรียกว่า เป็นมงคลยิ่งเลยนะครับนะเป็นมงคลยิ่งเลยนะครับคล้ายๆ อิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับนะก็ ใช้ได้นะ พุทธคุณครอบจักรวาลนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับนะ นี่ที่ท่านอยู่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับจะต่อคำว่าอสังวิสุโร นะครับแล้วก็ปุสะภุพะนะ นะครับนะ นะอสังวิสุโรปุสะภุพะนะ นะครับนี่ก็ เขียนเอาไว้นะครับนะเรียกว่าชัดเจนมากเลยทีเดียวนะ อ่าก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับนะสำหรับ คลิปนี้นะครับนะ มาจนถึงเวลานี้ก็ สิบหกกับยี่สิบสี่วินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ๆก็ดีนะครับนะเมื่อท่านติดตามรับชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับนะ ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ อ่านะครับนะหรือท่านใหม่ๆนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก อ่าเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ